สวัสดีครับ พบกับผมฮอนโจจาก เอ็ม ที ซี Update กันอีกเช่นเคยนะครับเริ่มเปิดตัวโมเดลใหม่ปี สองพันยี่สิบหก กันแล้วนะครับ กับค่ายรถสีแดงจากอิตาลีอย่าง Ducati โดยในครั้งนี้นะครับคือ cruiser สุดซิ่งที่เร่งได้แรงแบบรถแข่ง Motogp อย่างเจ้า Diavel V four RS ที่แม้จะไม่ได้เป็น Limited Edition แต่ก็มีการ run number ของแต่ละคันไม่ซ้ำกัน ว่าแต่ว่าที่มันแรง มันเป็นเพราะอะไรไปฟังกันเลย เรื่องของดีไซน์นะครับมาในมาด sport cruiser ดุดันด้วยลายกราฟิกพิเศษในแบบฉบับของ RS ทรงพลังด้วยเส้นสายของตัวรถ เท่ด้วยปลายท่อไอเสียไทเทเนียมไม่เหมือนใคร ทั้งยังเด่นด้วยล้อสีดำแบบ ห้า ก้านตัว Y พร้อมก้านสีแดงดูโดดเด่นและเข้าคู่กันกับคาลิเปอร์เบรกหน้าสีแดงดุดันได้อย่างลงตัว ขณะที่ดีไซน์ส่วนอื่นๆ อย่างไฟหน้าและไฟท้ายยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงไปจากโมเดลก่อน แต่ก็ยังดูดีดูหล่อกว่าคู่แข่งอยู่เสมอ เครื่องยนต์นะครับ ตัวรถแรงด้วยขุมพลัง วี โฟร์ ที่มาพร้อมระบบ Desmodromic Timing พร้อมเพลาข้อเหวี่ยงแบบหมุนทวนแบบเดียวกันกับรถแข่ง Motogp โดยเจ้าเครื่อง วี โฟร์ ที่ว่าก็คือเครื่อง Desmo Sedici Stradale ขนาด หนึ่งพันหนึ่งร้อยสาม ซีซี ระบายความร้อนด้วยน้ำ เครื่องเดิมนะครับ แต่มีการปรับปรุงใหม่ให้รองรับ Euro ไฟว์ Plus กับการใส่กรองอากาศ Sprint Filter พี ศูนย์ แปด ทำให้ได้แรงม้าเคลมสูงสุดมากถึง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง แรงม้าที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที กับแรงบิดที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรที่ เก้าพันห้าร้อย รอบต่อนาที มากกว่าเจ้า Diavel V โฟร์ Gran Turismo ถึง สิบสี่ ตัวเลยทีเดียว นอกจากนี้แล้วยังติดตั้งระบบคลัตช์แห้ง เอส ที เอ็ม Evo เอส บี เค ช่วยให้เบรกและเข้าเกียร์ได้อย่างนุ่มนวลยิ่งขึ้น และแน่นอนว่ามาพร้อมเสียงที่สุดแสนจะเป็นเอกลักษณ์อีกด้วย เท่านั้นยังไม่พอยังมีการปรับอัตราทดเฉพาะเกียร์ หก เสียใหม่ แต่อัตราทดเกียร์เดิมยังไม่เปลี่ยน บวกกับระบบ Quick Shifter สองจุดศูนย์ ทำให้เจ้านี่กลายเป็นรถ production ที่เร่งความเร็วจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในเวลาเพียง สองจุดห้า วินาที จากการทดสอบของ Marc Marquez ซึ่งเป็นผลจากการขับขี่ร่วมกันกับการใช้ระบบ Ducati Power Launch ระบบช่วยออกตัวเวอร์ชันใหม่ของทางค่าย รวมกับระบบอิเล็กทรอนิกส์อันซับซ้อน จึงสามารถทำสถิติความแรงระดับรถแข่ง Motogp ได้นั่นเอง ช่วงล่างตัวรถมาเป็นเฟรมอลูมิเนียมแบบ monocoque ติดกับฝาสูบ โดยใช้เครื่องเป็นส่วนหนึ่งของการรับภาระหรือเป็นส่วนหนึ่งของเฟรมนั่นเอง ในส่วนด้านท้ายก็จะมีซับเฟรมท้ายแบบเฟรมถักเหล็กกล้าปิดท้ายด้วยสวิงอาร์มเดี่ยวตามแบบฉบับของโมเดลนี้ ในส่วนของระบบกันสะเทือนด้านหน้าก็จะเป็นโช้คหัวกลับ Öhlins เอ็น ไอ เอ็กซ์ สามสิบ ขนาด สี่สิบแปด มิลลิเมตร ด้านหลังจะเป็นโช้คเดี่ยว Öhlins เอส ที เอ็กซ์ สี่สิบหก ซึ่งปรับแต่งได้เต็มระบบทางด้านหน้าและด้านหลังขณะที่ระบบเบรกด้านหน้าจะเป็นดิสเบรกคู่ขนาด สามร้อยสามสิบ มิลลิเมตรกับคาลิเปอร์เบรก Brembo Stylema ด้านหลังจะเป็นดิสเบรกเดี่ยวขนาด สองร้อยหกสิบห้า มิลลิเมตรกับคาลิเปอร์เบรก Brembo แบบ floating พร้อมระบบเบรก Cornering เอ บี เอส ในส่วนของล้อจะเป็นล้ออลูมิเนียม forged รัดด้วยยาง Pirelli Diablo Rosso โฟร์ ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบทับเจ็ดสิบ แซด อาร์ สิบเจ็ด และ สองร้อยสี่สิบทับสี่สิบห้า แซด อาร์ สิบเจ็ด หน้าหลังตามลำดับ นอกจากนี้ทางค่ายยังมีการรีดน้ำหนักตัวรถด้วยการใช้วัสดุอย่างคาร์บอนไฟเบอร์และไทเทเนียมในหลาย ๆ จุด รวมไปถึงการใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนทำให้น้ำหนักรถโดยรวมนะครับเบากว่าเดิมถึง สาม กิโลกรัม ในส่วนของระบบอิเล็กทรอนิกส์แน่นอนว่าจัดเต็มแบบเน้น ๆ ไม่ว่าจะเป็นระบบคันเร่งไฟฟ้า โหมดการขับขี่ สี่ โหมด โหมดควบคุมกำลังเครื่องยนต์ สาม โหมด ระบบ ไอ เอ็ม ยู จาก Bosch ระบบควบคุมการลอยตัวของล้อ ระบบ Traction Control ระบบไฟเตือนเมื่อเบรกกระทันหัน ระบบจับเวลารอบ หน้าจอสี ที เอฟ ที ขนาด ห้า นิ้ว รองรับการนำทางแบบ Turn by Turn ระบบไฟส่องสว่างในโค้ง ระบบยกเลิกไฟเลี้ยวเองอัตโนมัติ ไฟ backlight ที่ประกับสวิตช์ช่องชาร์จไฟแบบ ยู เอส บี สุดท้ายนี้นะครับก็จะจำหน่ายด้วยสนนราคา สามหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ ยูโร หรือคิดเป็นเงินไทยก็ราวๆ หนึ่งจุดสี่ห้า ล้านบาทแบบยังไม่รวมภาษี ส่วน Ducati Thailand เจ้าใหม่จะนำเข้ามาจำหน่ายในราคาเท่าไหร่ ยังคงต้องติดตามแนวทางการตลาดกันต่อไปครับ สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆนะครับ รีวิวรถเด็ดๆนะครับ ของใหม่ๆ หรืออะไรก็ตามแต่นะครับ อย่าลืมติดตามพวกเรา เอ็ม ที ซี ผ่านทางช่องทางต่างๆได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ Facebook Fanpage YouTube หรือว่า TikTok ก็ได้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ